สวัสดีครับพี่น้องทุกคน เพื่อนพี่ๆน้าๆทุกคนนะครับวันนี้เรามายิงปลานะครับวันนี้ ใช้ปืนนะครับปืน นี้เปิดหัวมาได้สวยเลยครับ นี่นะครับ แต่เราก็ยิงไม่ถูกเยอะอยู่นะครับ นี้ เปิดหัวมาได้สวยนะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้เรามีปืนนะเราจะเอา กล้องใส่หน้าอกนะครับยิง สายสวยครับปืนนี้ ปลาค่อนข้างจะลอยดีนะครับแต่มันลอยลึกนะครับ ยิงยากหน่อยนึงนะครับ นี้ เดินยิงตามข้างป่าครับ หมายสวยครับนี้ นี่เป็นหมายของนายเวลโกนะครับ เข้ามาจอดในป่านะครับ ตามชมครับ นี่นะครับหมายของเรานะครับ นี่จะเป็นปืนนี่ครับ วันนี้เราใช้ปืนนะครับ นี่ครับ ตามชมครับว่ามันจะมีตัวให้ยิงหรือเปล่า แต่มันก็มีปลาเยอะนะครับแต่มันจะไม่ค่อยตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ เราต้องรอตัวใหญ่นะครับ ปลาจะขึ้นฝั่งโน้นเยอะนะครับนี่ผักบุ้งฝั่งโน้นนะครับ นี่ครับ ตัวเล็กจะอยู่แถวนี้เยอะครับตัวเล็ก เราไม่มี ห้างนั่ง เฝ้ามันนะครับ นี่เรายืนตามริมคลองนะครับนี่ครับ มาเรื่อยๆนะครับปลามันลอย ลอยลึกอยู่นะครับ ตัวใหญ่ๆจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับริมผักบุ้งฝั่งโน้นเราไม่เห็นนะครับเราไม่มีห้างขึ้นนะครับ มองไม่เห็นฝั่งโน้นนะฮะ เห็นแต่ปลามันขึ้นนะฮะ มันขึ้นน้ำนะครับเป็นวงกลมนะครับ มองไม่เห็นตัวมันครับมันไกลเกินครับ เราอยู่ต่ำนะฮะ นี้ ยังมีตัวมาเรื่อยๆนะครับตัวมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราจะเฝ้าตัวใหญ่มันนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วครับ แดดร้อนแล้วครับ มดแดงก็ไม่รู้มาจากไหน มดส้ม นี่ครับตัวเล็กๆดำๆเต็ม ข้างล่างเลยมองเห็นเงาๆแล้วครับ ตัวใหญ่ยังไม่มาแล้วครับ มันต้องรอตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มันจะออกสีขาวๆนะครับมองไปก็เห็นสีขาวๆ แต่มันอยู่ลึกๆนู่นนะครับ มาเฝ้าเอานะครับ นี่สวย ตามลุ้นครับ
ป้ายนะ
อันนี้ครับ ผลงานของน้านาที่มาก่อนนะครับนี่ครับ ผมก็
เอาเนี่ย
เอาเอาให้เอานี่
แต้มเดียวครับนี่ครับ <laughs> มา ปลามันวายแล้วครับ
ว่ายังมาสีสมเนาะ
นี่ครับ
ที่เรียกวันปลาตรงนี้ <laughs> ยิ่งใส่มาโอ้
อันนี้ก็ ปืนด้วยกันนะครับนี่ครับ นี่ก็ปืนนะ
ว้าตัวนี้งามงาม
นี่ครับ
ตัวนี้ซ่อนสอง
เออเขาเขาสอน
ใสสวยครับ
ซ่อนสองขึ้นมา
นี่ครับ
ตัวนี้ปลายังไงนี่
ใสสวยเลย
จากปลาอย่างบุ
ปลาปุ้มปุ้ย
นะ
ปลาปุ้มปุ้ยปลา
งามงามงาม
ปลาใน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 ก็มีเอ้า ฝนตกอีกโอ้ยหาเอ้ย
ฮะ โอ้ตาย
ฝนตกเสย
มันตกเสือ
ว่านี่ใส่ยังสี่ที่ว่านี่
อืม นี่ครับสวยเลย
ที่หกแต้ม
แต่นี้มันถือถือซ่อนสองมาเลยเนี่ย
อืม
อืม
สวยมากเลยนะครับฝนตกอีกครับ
โอ้ เยี่ยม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 
โอ้
สุดยอดสุดยอด
นี่ฮะ นี่ครับ
ไปไปไป
นี่เป็น สวยๆครับไม้สวยๆแต่ตอนนี้ฝนตกครับ <laughs> ฝนตกไล่ ผมก็คงจะนั่งอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวก็กลับแล้วมาท้ายๆเขา ปืนด้วยกันนะฮะ
นี่นี่นี่
ตามต่อครับ
ของแท้
นี่ฮะ
โอ้ล่างท้องเหลืองยัง
นี่ฮะ
แรงทองเหลือง
ดีตัวนี้
ตามต่อว่าผมจะมีผลงานมากขนาดไหน หรือจะมีแต้มเดียวกลับบ้าน <laughs> นะครับอากาศยังไม่เป็นใจครับมันไม่แดดครับวันนี้มันครึมๆครับ ตามต่อครับ เอาครับ น้อง มาลุ้นกันดูว่า มีมีปลายิงไหมแต่ตัวเล็กขึ้นเป็นฝูงเลยนะครับ ฝนตกเสร็จเมื่อกี้นะครับนู่นครับ เป็นฝูงเลยนะครับ ตัวเล็กเยอะมากครับแต่ตัวใหญ่ มีเพื่อนเขายิงไปแล้วนะครับเขากลับแล้วนะครับเขาได้ เยอะอยู่นะครับ นี่ครับตัวเล็กเป็นฝูงเลยนะครับ โอ้โห เอาครับหลังฝนตก จะเป็นยังไงครับ แต่ตัวเล็กขึ้นเป็นแพเลยนะครับ เราจะเฝ้าตัวใหญ่นะครับ เพื่อนได้ปลาอะไรปลาปุ้มปุ้ยเหรอเป็นสี สีเยสวยมากเลยนะครับเนี่ย ตัวใหญ่มันจะอยู่ข้างล่างนะครับแต่ตัวเล็กอยู่ข้างบนนะครับ เอา มาเฝ้าตัวใหญ่ครับ เราภาวนาให้ได้ตัวใหญ่นะครับ มีผลงานให้นานาให้ชมนะครับ นี่ ผมก็ไม่เคยเข้ามานะเพื่อนโทรมาหาเพื่อนนะครับ เพื่อนบอกว่าเข้ามาหมายนี้ครับ นี่ครั้งแรกนะครับ ตัวเล็กขึ้นเต็มเลยนะครับ ตัวใหญ่มันอยู่ข้างล่างนะครับ พอมีนะครับ เพื่อนก็ยิงไปเยอะแล้วนะครับวันนี้ เขาล่อไป ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า ฮะ ตามลุ้นกันครับ มีมีตัวให้เรายิงไหม หลังฝนตกนะครับวันนี้ อืม มีไหมนะ อืม มันจะมีตัวให้เรายิงไหมนะ ขอตัวใหญ่ๆหน่อย นะเขาก็มีเข้ามาเขาก็ได้ตัวเล็กไปเยอะอยู่ ไม่ค่อยมีตัวใหญ่เยอะฮะ ตัวใหญ่มันอยู่ข้างล่างหมดแล้วครับ ไม่ค่อยลอยขึ้นมาครับ มันเป็นฝูงเพียบเลยนะครับ อือฮึ ดูดิครับ เป็นแพเป็นแพมาเลย เห็นไหมนะครับนั่นนะ เป็นแพเลยนะครับดำปีเลย แต่ตัวใหญ่มันไปไหนหมด เราต้องรอตัวใหญ่นะครับ เฝ้าตัวใหญ่ครับ ตัวนั้นน่าจะใหญ่อยู่นะครับ อ๋อครับ ไม่โดนครับโอ้ยเสียดายมากเลยครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับเมื่อกี้ โอ้ ไม่โดนเฉยเลยครับดูดิ มาขึ้นขึ้นขึ้นเยอะเลยครับโอ้โห แพเพียบเลยนะครับ เสียดายยิงไม่ถูกครับ ตัวใหญ่เลยนะครับเมื่อกี้ จะมาอีกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ยิงไม่โดนเฉย น่าเสียดายมากเลยครับ ช่วงมันหันตูดไปพอดีนะครับ เดี๋ยวมาครับ ปลามันเชื่องเชื่องครับโดนน้ำฝนนะครับ ปลานี่ปลาเยอะโดนน้ำฝน ปลาเชื่องมากเลยครับ เจ็บตูดเลยนะ ไปแล้วนะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้ เรียบร้อยเลยครับ เอามาดูกันครับ ใสสวยอยู่นะครับ โดนหรือเปล่า อ๋อ บอกว่าไม่โดนนะเอ้า เห็นมันลอยเห็นมันหงายท้องเลยนะครับ เอ้า ตายแล้วไม่ได้ปลาเลยครับ นึกว่าโดน น่าจะเสียเสียแล้วปลามัน โดนอะไรสักอย่างนี่ครับ ไม่ได้เลยสายสวยเลยนะครับ ตายแล้วไม่ได้ปลาแล้ว โอ้ย สายสวยเลยนะครับเมื่อกี้ เสียดายมากไม่ได้เลยนะครับ อืม สวยเลยครับ อย่างสวยอยู่นะครับเมื่อกี้ นึกว่าโดนแล้ว โดนถูกอะไรก็ไม่รู้ครับ เห็นหงายท้องขึ้นมาแล้วนะครับ หมุนลูกปืนขึ้นมาไม่ถูกเฉยอ่ะ โอ้ย ปลากำลังสวยๆเลย ใสสวยเลยเมื่อกี้ โอ้ยเจ็บ เฮ้ย โอ้ย ไม่ได้กินเลยครับ เอาใหม่ครับ นี่ครับ นี่ครับไซส์สวยครับหางแดงมาครับ ตัวใหญ่ๆ เป็นโลยิงไม่ถูกครับ น่าจะข้ามตัวนี้ก็เกือบข้ามนะครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเลยครับ ตามต่อครับ เอาครับ ชมกันครับว่าเราจะได้ปลาไหม ยิงแล้วนะครับนี่ครับ โดนหรือเปล่า โดนครับโดนครับ โดนครับ นี่ นี่โดนนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ นี่ครับพอได้อยู่นะครับ นี่ครับ เข้าตั้งนานครับตัวใหญ่ครับมันยิงไม่ถูกครับ นี่ครับมาลุ้นกันครับ หลังขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ สายปลาเรานะครับ ได้ครับ นี่ ตัวเป็นโลยิงไม่ถูกครับ เสียดายมากเลยนะครับตัวเป็นโลยิงไม่ถูกอันนี้ก็เกือบไม่ถูกนะครับ นี่เกือบข้ามนะครับตัวนี้ ถือนิดเดียว โดนนิดเดียวครับนี่ครับ ปืนนะครับนี่อันนี้เราใช้ปืนนะครับ ตามต่อครับ นะครับมาลุ้นต่อครับ สายจะสวยหรือเปล่าตัวนี้ นี่ครับ หัวครับ ลุ้นครับ สายสวยนะครับ ทำไมตัวใหญ่ๆยิงไม่ถูกอย่างนี้นะ นะครับ จะสวยแค่ไหนตัวนี้ ตัวใหญ่เป็นโลยิงถูกอย่างนี้ คงได้เยอะแล้วครับตัวนี้ หลุดอีกแล้วปลา โอ้ หลุดข้างล่างเลยนะ ยังไม่ตกน้ำ ต้องลงไปเอาใหม่ครับ เดี๋ยวลงไปเอาปลาแป๊บนึงนะครับ โอ้ย นี่ครับสายปลาครับ นี่ครับ โดนนิดเดียวครับโดนตรงนี้ ขาดอยู่ข้างล่างนะเก็บปลาก่อนครับ โอ้ย เหนื่อยครับ ปลา เริ่มบางแล้วครับปลา ปลามันเริ่มบางแล้วยิงยาก ช่วงปลาเยอะๆยิงไม่ถูกครับ ตัวใหญ่ก็ยิงไม่ถูกครับ ลุ้นต่อครับ นี่ครับในที่สุดเราก็ได้สายสวยขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ที่สวยกว่านี้ก็ยิงไม่ถูกครับหลุดไปหลายตัวเหมือนกันนะครับวันนี้ นี่ครับ สายสวยๆนะครับ หมายสวยๆครับปลาเยอะครับแต่ตัวเล็กเนี่ยเยอะเป็นฝูงเป็นฝูงเลย แต่ตัวใหญ่หายากครับ ตัวใหญ่มันอยู่ลึก มันไม่ค่อยเข้ามารวมฝูงกับตัวเล็กนะครับ เนี่ยครับ อืม ปลาก็ขึ้นฝั่งทางโน้นนะครับไกลครับยิงไม่ถูกครับ นะครับ ตามชมครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งงานปืนนะครับ ปืนตัวนี้นะครับ วันนี้ยิงปืนครับ
วันนี้หนูตกว่า
ปืน ครับตกปลาอะไรลูก
ตกว่าเลยหมด
นี่นะครับ ผลงานโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ
เป็นดูโบเลยอ่ะ
รูโบ โดนยิงเลย นี่ครับ ผลงานโดยรวมครับ วันนี้ของเรา ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับ ยิงไม่ค่อยโดนครับ ตัวเล็กๆนี้ยิงโดนดีจริงๆนะครับ ตัวใหญ่ๆยิงไม่โดนนะครับ นี้ผลงานเราก็ประมาณนี้นะครับ เราต้องซ้อมอีกนานนะครับปืนยิงไม่ค่อยโดน ตัวใหญ่ๆมาเป็นโลยังยิงไม่โดนเลย แต่ตัวเล็กๆอย่างนี้ยิงโดนครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้า กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ